คลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนนะครับว่าเราจะ Copy Link ของเรานะครับไปให้เพื่อนๆนะครับที่อยู่ไกลเราหรือว่าไม่สะดวกเดินทางมาหาเรา สามารถสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกกับ doTerra ของเรานะครับ ง่ายๆผ่านออนไลน์นะครับ พอเข้ามาที่หน้าเพจของเรานะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้คลิกนะครับที่ สาม จุดนะครับที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็คลิกมาที่ My Online Store นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเข้าไปที่ My Website นะครับ กดเข้าไปที่ My Website เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาดูตรงข้างล่างนะครับ ก็จะมีนะครับเว็บไซต์ของเราอยู่นะครับ เอช ที ที พี นะครับ มาย โดเทอร่า ดอท คอม ตรงนี้นะครับ ให้เรากดค้างนะครับ กดค้างไว้ แล้วกด Copy Link นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาไปแชร์ได้เลยนะครับ ทั้งทาง ไลน์ นะครับ Facebook นะครับ ขอให้คุณสนุกนะครับ กับการได้ทำ doTerra กับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ